สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน อัปเดตราคาทองวันนี้ ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 63 รอบบ่าย ทองร่วงแรงอีกลบ250 บาทครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้ถึงรอบเที่ยง ทองโลกโกลด์สปอตลดลงไปถึง 18 เหรียญต่อออนซ์ครับ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศไทย มีการปรับลดลง 250 บาท ซึ่งตอนนี้แนวโน้มราคาทองคำด้านเทคนิคเป็นขาลง หลังจากราคาทองคำหลุดแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์และ 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 200 วัน ซึ่งราคาทองยังถูกกดดันจากความคืบหน้าของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ในช่วงที่เหลือปีนี้ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 1,775 เหรียญและ 1,750 เหรียญตามลำดับครับ สำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5% ปัจจุบันราคารับซื้ออยู่ที่ 25,350 บาท ขายออกที่ 25,450 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 24,892 บาท และขายออกที่ 25,950 บาท ซึ่งวันนี้มีการปรับราคาทองแล้ว 6 ครั้ง ลดลงไป 250 บาทครับ ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับรอบบ่ายว่าราคาทองนั้นจะร่วงลงไปอีกถึงขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ